กันที่แก๊งโจรแสบนะครับคุณผู้ชมคือดูพฤติการของเขาเนี่ยก็มีความแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับคือขึ้นชื่อว่าโจรแน่นอนจะต้องมีการขโมยสิ่งของอย่างเคสนี้เนี่ยเป็นการขโมยรถจักรยานยนต์นะครับที่บอกว่าพฤติการมีความแปลกนี่นะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยจะมีการปัสสาวะก่อนที่จะขโมยรถจักรยานยนต์โดยกล้องวงจรปิดนะครับสามารถจับพฤติกรรมชัดสืบพบขโมยข้ามจังหวัดนะครับแล้วก็นำรถเนี่ยไปชำแหละที่จังหวัดสมุทรสาครเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามตามไปจับกุมก็พบซากรถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมากแถมยังมียาบ้าในตัวอีกด้วยครับ คือสำหรับแก๊งโจรแสบกลุ่มนี้นี่นะครับคุณผู้ชมเขามีพฤติกรรมเนี่ยฮะกำลังจะยืนปัสสาวะนะครับหรือว่ายืนฉี่ข้างกำแพงอย่างที่เห็นเลยมีสมาชิกนับเลยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ผู้ต้องหาเนี่ยมีทั้งหมดสี่คนคนใส่เสื้อสีน้ำเงิน ก็คงจะปวดฉี่ใช่ไหมครับปวดฉี่ก็เลยขอไปปัสสาวะก่อนนี่นะครับผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านซักผ้าใต้อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งอยู่ใกล้เคียงกับอนุสาวรีย์แฝดสยามอินจันทร์ริมถนนเอกชัยลาดย่าในพื้นที่ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองสมุทรสงครามซึ่งได้บันทึกภาพเหตุการณ์คนร้ายสี่คนนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์สองคันมาดูลาดเลาก่อนที่จะมีชายหนึ่งคนเนี่ยเดินเข้าไปปัสสาวะริมกำแพงที่เราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับแล้วก็เดินอ้อมเข้ามาคร่อมรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งสองห้า คันสีน้ำเงินดำของนายอภิชัยอายุ สามสิบสาม ปี
ค่ะ
นายอภิชัยเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะครับซึ่งแก๊งโจรแสบเนี่ยก็พยายามที่จะเข็นรถออกไปริมถนนแล้วก็เพื่อนที่ตามมาด้วยกันอีกสามคนที่เหลือเนี่ยก็ขี่รถประกบแล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์ก็คือคล้ายๆว่าพากันพากันนี่นะครับขับออกไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่งก็กำลังจะเช้านี่นะครับของวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ทางด้านของผู้เสียหายนั่นก็คือนายอภิชัยเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้าวันเกิดเหตุแฟนของตัวเองจะไปทำงานลงมาจากห้องพักนะครับจะไปเอารถจักรยานยนต์ที่จอดไว้แต่หาไม่เจอก็เลยโทรศัพท์ขึ้นมาหาตนทีนี้พอเช็คกล้องวงจรปิดนี่นะครับก่อนหน้านี้ประมาณสองสัปดาห์รถจักรยานยนต์รุ่นเดียวกันก็คือ Honda Wave เนี่ยเคยหายไปแล้วหนึ่งคันซึ่งเจ้าของรถได้แจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.เมืองสมุทรสงครามนะครับ ล่าสุดที่โรงพักสภ.เมืองสมุทรสงครามโดยพลตำรวจตรีสมภพคูหาวิชานันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกันแถลงผลการจับกุมแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์ข้ามจังหวัดจับกุมได้ทั้งหมด สี่ คนด้วยกันครับเบื้องต้นทราบว่าผู้ต้องหาทั้ง สี่ รายรวมตัวกันแล้วก็ตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ตามจังหวัดต่างๆเพื่อนำรถไปชำแหละขายเป็นอะไหล่นะครับแล้วก็นำเงินมาเสพยาบ้ารวมถึงเอาไว้ใช้จ่ายซึ่งมีเจ้าของรถจักรยานยนต์มาติดต่อแล้ว
ค่ะ
สี่ คนในพื้นที่สภ.เมืองสมุทรสงคราม สอง คัน สภ.กระทุ่มแบน หนึ่ง คันและสภ.นนทบุรีอีก หนึ่ง คันรวมทั้งหมดเป็น สี่ คันนี่นะครับแล้วก็แน่นอนมีผู้เสียหาย สี่ คนส่วนที่เหลือยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของครับสำหรับผู้ต้องหาคนก่อเหตุทั้ง สี่ รายเนี่ยยังปฏิเสธอยู่นะครับยอมรับว่าขโมยจักรยานยนต์บางคันเท่านั้นแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากหลักฐานมันก็ชัดเจนจึงได้มีการแจ้งข้อหาทั้ง สี่ คนในความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะและนายนิยมพันธ์ก็ยังมีข้อหาเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครองรวมไปถึงเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายนั่นเองครับ
อืม
คือแฟนผมอะครับเขาจะไปทำงานช่วงเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งอะไรครับเขาก็ลงมาเอารถคันนี้ครับมาเอารถแล้วทีนี้เขาก็โทรมาถามผมว่าเมื่อวานเอารถจอดไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่ารถก็จอดที่เดิมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเหมือนรถมันไม่ได้จอดอยู่ที่เดิมก็หาไม่เจออะไรเงี้ยครับผมเลยเดินลงมาดูทีนี้พอเดินลงมาดูก็คิดว่าหายครับน่าจะหายก็เลยขอกล้องขอกล้องจากพี่เจ้าของร้านซักผ้าครับก็หายจริงๆ
แล้วในภาพเห็นอะไรบ้างฮะ
ในภาพก็คือเห็นคนร้ายอะพี่เหมือนแบบว่าเหมือนแบบมาดูลาดราวก่อนนะครับพอมาดูลาดราวแล้วทีนี้มีคนหนึ่งอะเดินมาคล่อมรถผมแล้วก็เอามาประกบทีบกันออกไปเลยครับครับ
ตอนนั้นช่วงเวลาประมาณสักกี่โมงที่เห็นนะ
เห็นในกล้องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ในกล้องประมาณตีห้าครึ่งครับกำลังใกล้ๆสว่าง
คนร้ายประมาณกี่คนนะ
สี่คนครับสี่คน
มารถกี่คัน
มารถมอไซค์สองคันครับเป็นรถรุ่นเดียวกับคันที่หายเลยครับ
อ๋อก็คือมาสองคันสี่คน
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วก็มีคนหนึ่งมาคล่อมรถผมไปแล้วก็ให้เพื่อนอีกคันหนึ่งทีบครับใช้ลักษณะในการทีบทีบออกไปอะพี่
ตรงนี้เคยเคยหาย
ครับ เคยครับ
คันนึงแล้ว
เคยหายหนึ่งคันเป็นรถรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแต่คนละสี
รถรุ่นไหนครับ
นานยังนานยัง
อ่าสองอาทิตย์ที่แล้วครับ
ตรงนี้ก็เคยหายก่อนหน้านี้ด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้เราเป็นคันที่สองอะเด็
ใช่ครับ
แล้ว
ผมก็
แล้วผู้เสียหายคนก่อนหน้าหน้านั้นเขาว่าไงอะ
เขาก็ไปแจ้งความอะครับพี่แต่ว่าทีนี้ตำรวจเขาก็ตามมาพี่แต่ว่าก็ยังยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่อะครับ
อืมแล้วแล้วไอเห็นบอกว่าอะไรผู้เสียหายเราเปิดกล้องให้ผู้เสียหายคนเก่าดูเขาบอกเขาบอกคนร้ายชุดเดียวกันเหรอ
ครับ ใช่ครับมีพี่ที่ว่าเคยเปิดกล้องดูเขาบอกว่ารูปพรรณสันฐานแล้วก็การแต่งกายก็คล้ายๆกันนะครับรองเท้าด้วยเป็นรองเท้าคู่เดียวกันอะไรประมาณนี้ครับ
เบื้องต้นได้ไปแจ้งความไว้ยังคะเนี่ย
แจ้งเรียบร้อยแล้วครับ
ของเราเป็นรถรุ่นอะไรอ่ะ
เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าครับร้อยยี่สิบห้าตัวสตาร์ทมือ
สีอะไร
สีน้ำเงินดำครับ
สีน้ำเงินดำ
ครับ